อันนี้จะเป็นคลิปเสริมนะครับ ก็คือปรารถนา อยากให้ คนดนตรีนะครับ ดูรถแบบสองของผมนะครับ แล้วมาช่วยกันอธิบายมานั่งอธิบาย ให้กับ ประชาชนชาวไทย ในระดับครอบครัว ได้ดูได้เห็น ถึง ความก้าวหน้า ของครอบครัวไทยที่จะพัฒนายกระดับครอบครัวไทยเป็นผู้ปกครองตนเองนะครับ ว่ามันถึงเวลาแล้วเข้าสู่ยุคสกาววิไล กลไกรัฐประเภทที่1ไม่พึ่งพาไม่ใช้ไม่อาศัยแล้ว กลไกรัฐประเภทที่1ก็ได้แก่ข้าราชการ นะครับ องค์กรรัฐ แล้วก็ตัวแทนก็คือพวกสสพรรคการเมืองทั้งหลาย ไม่ใช้บริการแล้วครับนะเพราะพวกนี้ไป อิงอาศัยในทุน นะครับ เราก็จะไม่ใช้เลย นะเพราะที่นี่มีทุนของตัวเองสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างที่ผมได้ โชว์ให้เห็นซึ่งรายละเอียดท่านยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเพียงแต่ บอกว่าจะมี เงินขึ้นมาถึง600 ล้านล้านบาทไอ้เงินมาได้อย่างไรก็ต้องไปเข้าดู มนุษย์ทองคำวินัยกับ ระบบการค้าใหม่นะซึ่งจะสร้างเวลขึ้นมาแล้วเวลนั้นมันสามารถ ทำหน้าที่แทนมนุษย์ทองคำวินัยได้เลยโดย เราไม่ต้องไปขุดทองให้เกิดเป็นสิ่งแวดล้อมโลกเสีย เพราะกว่าจะขุดทองได้เท่ากับประชาชน52 ล้านคนโอ้โหมันโลกเละไปหมด นะ แล้วเป็นทองคำแล้วมันลำบาก เคลื่อนย้ายลำบาก นะเผลอถูกบล็อกอีก นะถูกประเทศใหญ่ๆ ที่มีตัวรัฐบาลเล่นเกมการเมืองอยู่บล็อกได้ sanction อ่ะหมายว่าเฮ้ยห้ามเอาทองของประเทศนี้ซื้อขาย จบเลย <laughs> แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะใช้สกุลเงินบาท มันไปไหนก็ได้มันเป็นเงินดิจิตอล นะไปได้ทั่วโลก ไม่ต้องพกติดตัว นะแล้วเงินอยู่ เงินเก็บไว้ก็ไม่มีดอกนะเพราะเงินที่นี่มันไม่ได้ไปกู้ใครมามันไม่มีดอก มันเป็น คือตัวมันจริงๆคือ สิทธิ์นะฮะมันไม่ใช่เงินแต่มันเป็นสิทธิ์นะฮะ สิทธิ์ที่จะ นำมูลค่านะฮะ นำมูลค่า ของเวลเนี่ยเข้าไปในระบบ การเงินของโลก เป็นสิทธิ์นะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะนำ มูลค่า16 ล้านบาทเข้าไปสู่ กระแสการเงินของโลกเป็นสิทธิ์ ถ้าไม่ใช้มันก็อยู่เฉยๆไม่มีดอกไม่มีอะไรมันก็อยู่คงที่อยู่งั้น นะ แต่ถ้ามีใช้จะใช้ก็ต่อเมื่อ มีการอนุมัติโปรเจกต์ มีโปรเจกต์แล้วมีการอนุมัติแล้วมี ผู้ให้บริการมีวัตถุดิบนะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น เมื่อ project เดินเครื่องสมมติ1 ปี project เนี้ย1 ปีหรือ2 ปีแล้วแต่ พอเดินเครื่องเนี่ยนะ เงินมันสะพัดตั้งแต่เริ่มเดินละ เงินเริ่มสะพัดละ เพราะมันจะไปจ่ายให้ก่อนล่วงหน้าเพราะเป็นระบบการค้าที่ผมแบบเป็นระบบการค้าที่จ่ายเงินเป็นล่วงหน้า นะ ไปล่วงหน้าเลยไปเป็นแสนไตรมาสเลยจ่ายกันไปเลยนะ พอเงินมันไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำลงมือทำอะไรเลยสินค้าก็ยังไม่มีให้ผลิตเลยเนี่ยความแปลกของระบบการค้าที่นี่คือเงินไปล่วงหน้าเหตุไปล่วงหน้าเพราะมันมีภาพแอนิเมชัน ที่ render เป็นภาพ เสมือนจริงแล้วให้ดูให้เห็นแล้วมีความ คือไม่ต่างจากนี้มากนะถ้าต่างมากก็จะถูกปรับให้คนทำนะ มันมีการควบคุมอยู่ เพราะนั้น เมื่อมีการอนุมัติกันแล้วคนผลิตก็ต้องเตรียมผลิตละ เตรียมเซตเตรียมผลิตตามอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างนี้ฮะเงินไปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้น มันต่างกับแบบทุนนิยมทุนนิยมมันต้องผลิตมาเป็นตัวอย่างก่อนแล้วก็ทำตลาดหาตลาดรออเดอร์มาสั่ง แต่ที่นี่ออเดอร์ มันเซ็นเป็นรูปเลยถ้าเป็นแบบที่คุณต้องซื้อตามวินัย นะตามวินัยเช่น ทุกคนต้องกินอาหารอย่างเงี้ย ทุก3 ชั่วโมงคนต้องกินอาหาร อย่างเงี้ย ต้องจ่ายไปล่วงหน้าเลย3 เดือน นะ1 ไตรมาสค่าอาหารจ่ายไปเลย1 มื้อต่อวัน ที่นี่รับผิดชอบอาหาร1 มื้อต่อวันดังนั้นก็จะมีโรงปรุงอยู่ทุกๆตำบล ถ้าโรงปรุงก็จะใช้สูตรอาหาร โรงแรม5 ดาวนั่นแหละนะเอามาทำแม่ค้าทั้งหลายที่เปิดร้านค้าทั้งหลายนั่นนะ ก็สละกันหมุนเวียนกันมาเป็นแม่ค้าทำตามสูตร นะฮะทำแล้วก็ได้เงินอ่ะก็เหมือนแม่ค้าทำค้าขายที่ร้านตัวเองนะแต่มาทำที่โรงปรุง ทำแล้วก็ได้ค่าแรงไปเหมือนกับท่านทำขายที่นั่นนะ เพราะจำนวนที่ท่านทำ มันก็คือค่าแรงของท่านอ่ะ พูดง่ายท่านขายได้เลย ขายแล้ว มันมีคำสั่งมาเรียบร้อยแล้วไงคำสั่งมาแล้ว ท่านก็ได้โควต้าไปแล้วทำไป100 จานอย่างเงี้ย แค่มาปรุงอาหารตามสูตรซึ่งมันใช้เทคโนโลยีไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ทำตามคอยควบคุมหุ่นยนต์อ่ะแค่นั้นเองอ่ะ นั่งคุมนั่งกดปุ่มติ๊กติ๊กติ๊ก100 จานไปแล้วดีกว่าไปออกแรงตักโอทำหุงหา กว่าจะแกงกว่าจะอะไรโอ้เครื่องจักรมันทำดีกว่า เพราะฉะนั้นแม่ค้าเนี่ยยินดีที่จะมา เป็นเจ้าหน้าที่ปรุง ประจำตำบล พอปรุงเสร็จก็มีคนไปส่งถึงที่ที่ท่านติ๊กเอาไว้ว่าวันนี้จะกินไอ้นี่รับที่ไหน คนก็ไปส่งให้ตามถึงที่นั่นคือการจ่ายล่วงหน้าเป็นแบบนั้น นะ เราทำแบบนี้ก็เหมือนเราทำไปในประเทศไทยแล้วก็ทำอย่างนี้กับประเทศชาติสมาชิกมันก็ไปทั่วโลก แล้วทุกประเทศจะต้องตั้ง ศาลาไทยที่เรียกว่า The Symphony Thai Food Orchestra Castle เรียกว่า The Symphony ไม่ใช่ The Symphony Thai Food Castle ไม่ใช่ออเคสตรา The Symphony เป็นออเคสตราอะไร The Symphony Thai Food Castle ก็คือเป็นปราสาท อาหารไทย แบบซิมโฟนี ก็คือมีอาหารสี่ภาคคุณเข้าไปแล้วโอ้โหมี การไล่ลำมี อลังการนั่งกินเพลินเลย นะ ในเราทำอันนี้เป็น main ก่อนเป็นที่หนึ่งในประเทศหนึ่งก็มีที่ที่หนึ่ง ที่เมืองหลวงก็ได้ เสร็จแล้วจึงกระจายอันนี้ไปยังไป เมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆนะกระจายไปแล้วก็มีการส่งสินอาหารตาม ถึงตัวเหมือนเราเหมือนระบบเราแล้วก็เก็บล่วงหน้า ทีนี้การเก็บล่วงหน้าเนี่ย ก็ต้องเป็นพนักงานของเราที่ทุกคนได้ทุนคนละ12 ล้านหรือ16 ล้านเนี่ย ก็เอาเงินไปลงทุนครึ่งหนึ่งในต่างประเทศเอาเงินไปลงไปตั้งเป็นโรงงาน อุตสาหกรรมไปทำอะไรก็แต่ไปคือพูดง่ายคนไทยเนี่ย จะไปสร้างเมือง ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศส่งออกการสร้างเมืองก็คือไปสร้างเมือง นะสร้าง city การสร้างเมืองก็ประกาศสมัครพลเมืองเข้ามาอยู่ ก็คนในประเทศนั่นแหละก็จะมาเป็นพนักงานของท่านเอง นะ อย่างเงี้ยแล้วก็ต้อง จ่ายเงินกันในระบบสกุลเงินดิจิตอลบาท นะแล้วก็ซื้อขายสินค้ากันในระบบอย่างนี้ มันก็เกื้อกูลเกื้อหนุนกันเงินก็หมุนก็สะพัด ประชาชนเขาก็มั่งคั่ง นะแล้วการที่เราไปลงทุนสร้างทั้งเมืองสร้างอะไรต่างๆมันก็เกิด infrastructure ตามมาเอง นะ infrastructure ก็ไป เราจะสร้างก็ได้หรือก็จะเราจะไปเอาจากบริกก็ได้ แล้วแต่นะดูเงื่อนไขก่อนว่ายังไงนะครับ เป็นแบบนี้นะคงเข้าใจพูดง่ายเราเป็นคู่แข่งบริกอะนะบริกนี่เขา มีตัวมีตน มีเงิน อยู่แล้วนะจีนแต่ว่ามันเป็น ระบบ ค้าขายแบบจีนอ่ะ ซึ่งมันจะมีทุนนิยมอ่ะคนจีนค้าขายทุนนิยมอ่ะแล้วคิดเอาเองแล้วกัน กับคนไทยอ่ะซึ่งพูดแบบมันไปแบบเพื่อนกัลยาณมิตรอ่ะ มันต่างกันอ่ะ เพราะฉะนั้นค้าขายแบบไทยเนี่ยจะ น่าจะรับความสนใจพูดง่ายเราไปแชร์แบ่งกับบริกทำไงเราจะ ออกตัวได้เร็วอ่ะเพราะตอนนี้บริกก็ออกตัวแล้วเรายังไม่ออกตัวเลยก็มัวแต่งงสงสัยผมอยู่เนี่ย ก็เลยไม่ได้ออกตัวสักทีไม่ต้องงงสงสัย กระโจนเข้ามาเลยท่านหาไม่ได้อีกแล้วนะเพราะวิธีการคิดเนี่ยเป็นของไทยเงียบ เป็นของไทยเงียบนะไม่ใช่พวก สีโน่นสีนี่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่ใช่ผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมดังนั้น ท่านมั่นอกมั่นใจได้เลยว่าที่นี่มันไม่มีข้างใดๆสิ้น เป็นงานที่ตรงไปตรงมาของคนแรงงานที่ ทำเพื่อคนแรงงานด้วยกันดังนั้น เมื่อเป็นนักดนตรีก็ขอเชิญนักดนตรีมาแสดงศักยภาพให้เขาเห็นด้วยว่า เฮ้ยไม่ใช่เล่นแค่ดนตรีเป็นแค่นั้นเนี่ย เราสามารถที่จะ แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ ร่วมสร้างได้เหมือนกันนะเข้ามามีบทบาทในการ สร้างประเทศเหมือนกัน ก็มีให้เลือกทั้ง10ปฏิวัติท่านก็เลือกดูเอาละ ถนัดชอบอันไหนก็แสดงตัวแสดงตนได้ นักดนตรีก็มีความสามารถด้านอื่นเหมือนกันก็ทำให้เขาดูเขาเห็นเลยครับเนี่ย เอาครับไอ้ที่มาเสริมเนี่ยมาเสริมมาเพื่อที่จะ บอกนักดนตรีด้วยกันนะมีกำลังใจ ทำอย่างอื่นให้เขาเห็นด้วยให้เขาดูให้เขาเห็นด้วย นะ โดยเน้นไปที่รถแบบสองของ ผมนี่แหละครับนะให้เขาเห็นอธิบายเขาเข้าใจ แล้วก็เราก็จะมาร่วมกันนะครับก็ฝาก ให้ แสดงอีกบทบาทหนึ่งของนักดนตรีซึ่งมีความสามารถซ่อนอยู่แต่ไม่ใช่เล่นแค่เล่นดนตรีเดียวอย่างอื่นก็มีนะก็แสดงเขาดูซะเลยนะ ด้วย การ มาเลือกใน10ปฏิวัติแล้วจะเอาอันไหนเข้ามานะครับ แล้วก็ใน10ปฏิวัติมันก็จะมีเมือง กีฬาบันเทิงอ่ะเมืองบันเทิงอ่ะท่านก็เข้าไปด้านบันเทิงก็ได้นะเนี้ย ด้านอื่นก็มีนะเอาละผมเข้าใจแล้วล่ะโอเคคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ